สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนตารางการใช้สิทธิ์บัตรคนจน เงินไหนใช้ที่ร้านอะไรบ้างเข้าให้ถูกร้าน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับมาตรการเราชนะสำหรับกลุ่มเป๋าตังก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับก็แค่ไปใช้ในร้านคนละครึ่งกับร้านเราชนะนะครับแต่สำหรับท่านที่มีบัตรคนจนนะครับได้มีการเพิ่มร้านเพิ่มสิทธิ์อะไรขึ้นมาอีกมากมายนะครับซึ่งหลายๆท่านที่มีบัตรคนจนนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการนะครับลำบากมากที่จะเอาบัตรนี้ไปใช้นะครับเพราะว่ามันมีวงเงินหลายวงเงินแล้วก็มีร้านค้าตั้ง4ประเภทนะครับวันนี้ผมก็เลยทำเป็นตารางมาแนะนำว่าวงเงินก้อนไหนวันที่เท่าไหร่เอาไปใช้ที่ร้านอะไรนะครับท่านผู้ชมจะได้เอาไปใช้ให้ถูกร้านนะครับนี่นะครับมาดูที่ร้านแรกกันก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นร้านที่ท่านคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับ ผู้ที่มีบัตรคนจนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับร้านนี้ก็คือร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือเรียกอีกอย่างนะครับว่าร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC ร้านนี้รับอะไรได้บ้างนะครับก็ดูวงเงินเข้าบัตรทุกวันที่1ของทุกเดือน200หรือ300บาทต่อคนต่อเดือนและร้านนี้ก็รับวงเงินเข้าบัตรทุกวันที่1ของทุกเดือนเป็นวงเงินเพิ่มเติมนะครับ500บาทต่อคนต่อเดือนอันนี้เรียกว่าวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับและเงินก้อนสุดท้ายก็คือเงินเยียวยาโครงการเราชนะ675หรือ700บาทต่อคนต่อสัปดาห์สรุปแล้วถ้าท่านมาที่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC จะรับวงเงินของท่านทุกวงเงินเลยนะครับทุกมาตรการแต่นะครับในการใช้วงเงินที่ร้านธงฟ้านี่นะครับท่านต้องแจ้งด้วยนะครับว่าท่านใช้วงเงินของวันที่1หรือท่านใช้วงเงินของโครงการเราชนะนะครับท่านสุ่ม4สุ่ม5เดินเข้าไปแล้วก็ไปซื้อของยื่นบัตรคนจนให้เขาเขาไม่รู้นะครับเขางงนะครับสำหรับตัวท่านก็คือใช้บัตรคนจนใบเดียวซื้อได้เลย แต่สำหรับร้านนะครับร้านเขาต้องกด2ปุ่มนะครับเพราะว่าปุ่มวงเงินที่1จะใช้ปุ่มหนึ่งปุ่มโครงการเราชนะนะครับก็เป็นอีกปุ่มหนึ่งนะครับนี่นะครับวิธีการรับสิทธิ์เราชนะที่ร้านธงฟ้า EDC เมื่อท่านเข้าไปนะครับถ้าเขาเห็นบัตรคนจนของท่านเนี่ยเขาก็จะกดปุ่ม1นะครับชำระบัตรสวัสดิการแต่นะครับเมื่อเขากดปุ่ม1เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูขึ้นมาเป็น2ตัวนะครับก็คือ ปุ่ม1สิทธิ์ธงฟ้าก็คือ สำหรับใช้วงเงินวันที่1นะครับส่วนถ้าท่านจะใช้วงเงินสิทธิ์เราชนะท่านต้องบอกว่าใช้สิทธิ์เราชนะก็จะมาที่ปุ่ม2นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับถ้าท่านไม่บอกเขาเขาก็จะเข้าใจว่าท่านใช้สิทธิ์ธงฟ้านะครับแล้ววงเงินมันจะเป็นคนละวงเงินกันนะครับถ้าท่านบอกว่าใช้สิทธิ์เราชนะเขาก็จะกดปุ่ม2แล้วเครื่องมันก็จะให้ท่านสอดบัตรเข้าไปนะครับพอสอดเสร็จปุ๊บทางร้านค้าเขาก็จะกดจำนวนเงินปึ้งปึ้งปึ้งก็จะเรียบร้อยนะครับมันก็จะดูดเงินจากบัตรคนจนของท่านไป100 บาทนะครับสมมุตินะครับ100 บาทอันนี้คือร้านธงฟ้า EDC นะครับมาถึงร้านที่2นะครับร้านถุงเงินธงฟ้าร้านนี้นะครับสามารถรับวงเงินของวันที่1ได้นะครับ200หรือ300 บาทแล้วก็สามารถรับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ500 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วในขณะเดียวกันก็สามารถรับเงินเยียวยาโครงการเราชนะ675หรือ700 บาทต่อคนต่อสัปดาห์ได้ด้วยและในการใช้ที่ร้านถุงเงินธงฟ้าก็เช่นกันนะครับท่านก็ต้องบอกเขาเหมือนกันว่า ท่านจะใช้วงเงินของโครงการเราชนะหรือท่านจะใช้ของวงเงินธงฟ้าหรือวงเงินบัตรคนจนเดิมนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าวงเงินวันที่1นะครับนี่นะครับถ้าท่านบอกร้านค้าว่าท่านจะใช้วงเงินเราชนะร้านค้าเขาก็จะกดปุ่มซ้ายมือบนนี้นะครับก็จะมีเมนูขึ้นนะครับว่าจะรับบัตรคนจนหรือรับเป็นแอปเป่าตังนะครับซึ่งกรณีของพวกท่านก็จะกดปุ่มนี้แล้วก็จะมาที่ปุ่มนี้นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านจะใช้วงเงินธงฟ้าหรือวงเงินวันที่1นะครับเจ้าของร้านหรือร้านค้าเขาก็จะกดที่ปุ่มนี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งถ้ากดปุ่มนี้มันก็จะไปดึงเงินจากมาตรการเราชนะในบัตรของท่าน แต่ถ้ากดปุ่มนี้มันก็จะไปดึงเงินของวันที่1หรือในบัตรคนจนของท่านนะครับที่นอกเหนือจากมาตรการเราชนะนะครับเรียกได้ว่ามันก็จะอยู่ในปุ่มนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนใช้สิทธิ์ที่ร้านถุงเงินธงฟ้าท่านก็ต้องแจ้งเขาเช่นกันนะครับว่าใช้มาตรการอะไรนะครับสรุปแล้วนะครับร้านถุงเงินธงฟ้ากับร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC จะรับเงินของท่านได้ทุกวงเงินนะครับทุกมาตรการเลยเพียงแต่ว่าตอนใช้เงินท่านต้องบอกเขาว่าท่านใช้วงเงินวันที่1หรือใช้วงเงินของโครงการเราชนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในการหักเงินในบัตรของท่านนะครับส่วนนี้นะครับเป็นร้านค้าประเภทใหม่ที่เพิ่งจะเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่ใช้บัตรคนจนหลายๆท่านก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับซึ่งในขณะนี้วันที่8แล้วเชื่อว่าท่านจำนวนมากก็ยังไม่ได้ลองใช้ดูนะครับก็คือร้านค้าคนละครึ่งนะครับแล้วอีกร้านค้าหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยก็คือร้านค้าเราชนะนั่นเองนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับร้านค้าคนละครึ่งกับร้านค้าเราชนะนี้แทบจะไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีร้านค้าคนละครึ่งบางร้านไม่เข้าเราชนะ หรือร้านค้าเราชนะบางร้านไม่เข้าคนละครึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าขึ้นเครื่องหมายว่าเราชนะนี้นะครับบัตรคนจนนี้รับได้หมดทุกคนนะครับแต่ถ้าขึ้นเครื่องหมายคนละครึ่งนี้อาจจะมีบางร้านไม่รับแต่เชื่อว่าท่านก็น่าจะไม่เจอนะครับเพราะผมมองแล้วร้านคนละครึ่งนี้ก็น่าจะทุกร้านนะครับที่เข้าโครงการเราชนะด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทั้งร้านคนละครึ่งแล้วก็ร้านเราชนะเนี่ยผมจะอธิบายรวมกันไปนะครับก็คือทั้ง2ร้านเนี่ยรับท่านนะครับเฉพาะเงินเยียวยาโครงการเราชนะ675หรือ700บาทต่อคนต่อสัปดาห์ ทั้ง2ร้านนี้นะครับส่วนวงเงินวันที่1หรือวงเงินอื่นๆของบัตรคนจนนะครับเขารับไม่ได้นะครับมันจะไม่มีเมนูขึ้นมาในแอปถุงเงินนะครับเพราะฉะนั้นร้านประเภทนี้จะมีแค่วงเงินเดียวนะครับร้านค้าเขาจะกดไปที่เมนูอื่นไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นป้ายร้านคนละครึ่งหรือร้านเราชนะท่านก็เอาบัตรไปรูดปื๊ดได้เลยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องบอกว่าใช้วงเงินอะไรนะครับแล้วก็มีข้อควรระวังนะครับวงเงินเข้าบัตรทุกวันที่1ของทุกเดือนเนี่ยต้องใช้ให้หมดภายในแต่ละเดือน ไม่สามารถสะสมข้ามเดือนได้เรียกว่าถ้าพ้นเดือนไปมันก็จะเหลือ0 บาทนะครับที่ท่านไม่ได้ใช้ไปแล้วก็จะเพิ่มวงเงินใหม่มาแทนนะครับส่วนวงเงินเยียวยาโครงการเราชนะไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้หมดภายในแต่ละเดือนสามารถสะสมข้ามเดือนได้ แต่สะสมได้สูงสุดก็คือ31พฤษภาคม64นะครับถ้าเลยจากวันนี้แล้วก็จะหายไปอยู่ดีนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังมีเวลาให้ท่านสะสมได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับต้องระวังวันที่31พฤษภาด้วยนะครับอย่าให้เกินส่วนนี้นะครับก็เป็นวิธีการใช้บัตรคนจนในร้านเราชนะกับร้านคนละครึ่งนะครับแล้วก็ร้านถุงเงินธงฟ้าด้วยนะครับเมื่อท่านเข้าไปท่านก็ต้องบอกว่าใช้มาตรการเราชนะนะครับอันนี้เป็นเมนูของร้านถุงเงินธงฟ้านะครับถ้าเป็นร้านเราชนะกับร้านคนละครึ่งทั่วๆไปเมนูนี้จะไม่ปรากฏนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถไปซื้อของที่ร้านเราชนะหรือร้านคนละครึ่งได้โดยที่ท่านไม่ต้องบอกนะครับว่าใช้วงเงินอะไรเพราะจะมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นร้านถุงเงินธงฟ้าจะมี2ปุ่มท่านต้องบอกเขาด้วยว่าใช้วงเงินอะไรนะครับสมมุติว่าท่านจะใช้วงเงินเราชนะนะครับเขาก็จะกดปุ่มนี้แล้วก็จะมีเมนู2อันเขาก็จะกดปุ่มบนนะครับปึ้งก็จะมีหน้าสแกนบัตรนะครับเขาก็จะเอาบัตรของท่านมาสแกน พอสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็จะใส่จำนวนเงินลงไปนะครับแล้วก็กดถัดไปปึ้งก็จะมีหน้านี้ขึ้นนะครับทางร้านเขาก็จะถามท่านว่าจะให้เป็นรหัสพินหรือจะให้สแกนหน้านะครับถ้าท่านให้เป็นรหัสพินเขาก็กดปุ่มนี้แล้วท่านก็บอกรหัสพิน6หลักไปนะครับทางร้านค้าเขาก็จะกด ปุ่ม6ปุ่มถ้าเป็นรหัสพินที่ถูกต้องมันก็จะเด้งว่ารับเงินแล้วนะครับก็จะเป็นการจ่ายเงินด้วยวิธีการใช้รหัสพินด้วยบัตรคนจนสำเร็จนะครับส่วนถ้ามาที่หน้านี้แล้วท่านบอกว่าท่านจะใช้สแกนหน้าแทนนะครับไม่ใช้รหัสพินทางร้านเขาก็จะกดปุ่มนี้นะครับสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันพอกดลงมาเสร็จปุ๊บปึ้ง ก็จะเด้งหน้านี้นะครับท่านก็เอาหน้าไปให้ทางร้านเขาสแกนนะครับแล้วพอทางร้านเขาเอาโทรศัพท์มาจ่อหน้าท่านนะครับถ้าสแกนสำเร็จมันก็จะตัดมาที่หน้าตาแบบนี้เช่นกันนะครับรับเงินแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเงินของท่านในบัตรคนจนมาตรการเราชนะก็จะโดนดูดออกมานะครับกรณีนี้ตัวอย่างก็คือ75 บาทนะครับท่านสามารถขอทางร้านดูได้นะครับว่าเงินของท่านถูกดูดไป75นะครับเพราะว่าบัตรคนจนจะมีการเช็คยอดเงินลำบากท่านจะไม่สามารถเช็คกันแบบง่ายๆนะครับว่าเงินของท่านหายไปเท่าไหร่นะครับแต่ท่านก็ดูที่หน้าจอโทรศัพท์ของทางร้านค้าได้นะครับเขาก็จะบอกว่าเอาเงินของท่านไป75 บาททีนี้นะครับเมื่อท่านมีตารางนี้แล้วท่านก็สามารถเดินเข้าร้านได้ถูกร้านนะครับเวลาท่านจะเข้าไปที่ร้านไหนท่านก็ดูที่โลโก้นะครับว่าร้านประเภทไหนเอาวงเงินไหนไปใช้ได้บ้างนะครับโลโก้ไหนเอาเงินอะไรใช้ได้บ้างแล้วก็2ร้านนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าจะให้จำง่ายๆก็คือถ้ามีคำว่าธงฟ้าท่านใช้ได้ทุกวงเงินนะครับแต่ถ้าเป็นวงเงินคนละครึ่งหรือเราชนะท่านต้องใช้วงเงินของมาตรการเราชนะเท่านั้นนะครับ675 หรือ 700 บาทต่อคนต่อสัปดาห์นี้นะครับต่อไปนี้ท่านก็จะได้เข้าไปใช้สิทธิ์มาตรการเราชนะแบบถูกต้องนะครับไม่มีการหน้าแตกออกมานะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ